ตำนาน saintseiya ตอน ผู้เฝ้าปราสาทที่หก ชากะ บุรุษผู้ใกล้เคียงพระเจ้า ซึ่งจริงๆแล้วคำว่าใกล้เคียงพระเจ้าเนี่ยก็สามารถตีความได้หลายแบบนะครับ อาจจะหมายถึงจิตใจที่สูงส่งใกล้เคียงพระเจ้าก็ได้ แต่เมื่อมาอยู่ในการ์ตูนแนวต่อสู้เนี่ยมันก็ชวนให้คิดว่าสิ่งที่ใกล้เคียงพระเจ้าก็คือพลังต่อสู้นั่นเอง ซึ่งพลังต่อสู้ของเขาผู้นี้ก็เห็นได้ชัดเลยครับ เมื่อพวกเซย่าบุกมาที่ปราสาทที่หก ณ ตอนนี้เนี่ยเซย่ากับชิริวเคยเอาชนะโกเซนมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นระดับพลังเนี่ยเทียบเท่าโกเซนแล้วนะ แต่เซย่ากับชิริวก็พ่ายแพ้กับชากะอย่างง่ายดาย ส่วนแอนโดรเมดาชุนเนี่ยยิ่งหนักเลยครับ โซ่ไม่ยอมโจมตีชากะ แต่วกกลับมาโจมตีชุนซะเองจนเกือบตายเลยครับ เรียกว่าใครมาเจอชากะเนี่ยก็หมดทางสู้ทุกรายครับ เทคนิคพื้นฐานคือการหลับตาเพื่อสะสมคอสโมให้มากขึ้น เพื่อใช้ท่าไม้ตายที่รุนแรง ท่าไม้ตายหลักๆมีอยู่สี่ท่า มิจิโมเรียว ภูตฟ้ามารดิน เรียกวิญญาณอสุรกายออกมาหลอกหลอนศัตรู อันนี้ไว้ขู่แหละ ถ้าศัตรูกลัวก็ไม่ต้องสู้ไง ท่าที่สอง ริคุโดรินเง เปิดวาร์ปส่งศัตรูไปยังภพภูมิที่เหมาะสมทั้งหก ประกอบด้วยนิรยภูมิ ดินแดนเพลิงโลกัน เปติวิสยภูมิ ดินแดนแห่งความหิวโหย ติรฉานภูมิ ดินแดนแห่งการกัดกินกันเอง อสุรกายภูมิ ดินแดนแห่งการฆ่าฟัน มนุษย์ภูมิก็คือโลกที่เราอยู่นี่แหละ และสุดท้ายคือสวรรค์ ภพภูมิแห่งความเบิกบาน ว่ากันตามตรง ถ้าริคุโดรินเงของชากะเนี่ย มันคือการเปิดวาร์ปตามผลกรรมของคู่ต่อสู้นะครับ ถ้าทำกรรมชั่วมาเนี่ย ก็จะต้องโดนส่งไปภูมิที่ทุกข์ทรมานแน่นอน แต่ถ้าใช้ท่านี้กับผู้ที่สุดแสนประเสริฐเนี่ย ก็จะส่งเขาไปที่สวรรค์แทน แต่ถ้าผลกรรมไม่ได้เป็นทั้งทางดีและทางชั่ว ก็น่าจะถูกส่งมาที่มนุษย์ภูมิให้สะสมกรรมดีกรรมชั่วกันต่อไป ท่าไม้ตายที่สาม พลังสยบเทพอสูรเทนมาโคฟุกุ เป็นท่าประเภทโจมตีครับ ความรุนแรงเนี่ย ทีเดียวสามารถซัดพวกสเปกเตอร์ตายไปหลายคนเลยนะ ก็น่าจะเป็นท่าโจมตีที่รุนแรงไม่แพ้ท่าไม้ตายของโกเซนคนอื่นๆนะครับ และถ้าสู้กันด้วยแรงแล้วก็ยังเอาชนะไม่ได้เนี่ย ก็ยังมีท่าสุดโกงสุดท้ายครับ วงล้อระบำเทวะ เทนบุโฮริง โจมตีหนึ่งครั้งจะเป็นการตัดประสาทสัมผัสหนึ่งอย่าง ตาดู หูฟัง จมูกรับกลิ่น ปากรับรส ผิวหนังรับการสัมผัส เมื่อโจมตีครบห้าครั้งก็เท่ากับว่าตัดประสาทสัมผัสทั้งห้ากลายเป็นคนพิการเรียบร้อยบางทีการเอาชนะศัตรูก็ไม่ต้องใช้ความรุนแรงครับทำให้หมดสภาพก็พอแต่นี่มันกลายเป็นคนพิการซ้ำซ้อนเลยนะเนี่ย ท่าไม้ตายทั้งสี่ของชากะเนี่ยสมกับฉายาบุรุษผู้ใกล้เคียงพระเจ้าจริงๆซึ่งพระเจ้าที่ว่าเนี่ยก็ไม่น่าจะหมายถึงพระเจ้าตามความเชื่อทางศาสนานะครับเป็นพระเจ้าในโลกของ saintseiya น่าจะเป็นการเปรียบเทียบว่ามีระดับพลังใกล้เคียงกับเหล่าเทพเจ้าเช่นอาธีนาโพไซดอนฮาเดสก็เป็นได้ ซึ่ง goldsaint ราศีเวอร์โก้ผู้นี้เนี่ยเขาก็เทพตั้งแต่ชื่อแล้วนะครับ ชากะภาษาญี่ปุ่นเขียนอย่างนี้ครับ ออกเสียงเหมือนกับคำว่าชากะคำนี้ที่แปลว่าพระพุทธองค์ ซึ่งก็มีความสอดคล้องกับเรื่องราวในการ์ตูนที่ชากะจริงๆแล้วเป็นผู้ศึกษาธรรมะของพระพุทธองค์แต่ชากะคนนี้ก็ไม่ใช่คนเดียวกับชากะผู้นี้นะครับ อาจารย์มาซามิคุรุบาดะผู้แต่งเซย่าเนี่ยก็คงจะตั้งชื่อเวอร์โกชากะให้สอดคล้องกับเรื่องราวเบื้องหลังของเขานะครับ ซึ่งการนำมาอ้างอิงในลักษณะนี้เนี่ยทางญี่ปุ่นถือว่าทำได้ไม่ได้เป็นการลบหลู่แต่อย่างใดนะครับแต่ในบ้านเราเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนแต่ต้องขอชี้แจงให้ทราบนะครับว่าการทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ยนี่คือเรื่องราวจากการ์ตูนเรื่อง saintseiya ต้องแยกให้ออกกับเรื่องราวความเชื่อทางศาสนานะครับคลิปนี้เราคุยเรื่องการ์ตูนกันนะโอเคไหม โอเคมาต่อกันเลยครับเวอร์โกชากะเกิดวันที่สิบเก้ากันยายน ตกอยู่ในลัคนาราศีกันย์ ตามดวงแล้วชาวราศีกันย์มีนิสัยอ่อนน้อมถ่อมตนชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆและสามารถปรับตัวได้ดีครับเพื่อนๆชาวราศีกันย์มีนิสัยแบบนี้จริงๆหรือเปล่านะ ซึ่งดูจากเวอร์โกชากะก็เหมือนจะเป็นอย่างที่ว่ามานะครับ ชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ปรับตัวได้ดีชากะคือ saint ผู้ที่นับถือองค์เทพีอาธีนาถือว่าเป็นเทพแห่งปกรณัมกรีกนะครับซึ่งในโลกของ saintseiya เนี่ยเทพมีตัวตนจริงๆนะอย่าลืมสินี่คือโลกของการ์ตูน และชากะก็ยังศึกษาธรรมะของพระพุทธองค์ด้วยนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมชากะเลือกที่จะสนับสนุนเจ้าเคียวโกตัวปลอมนี่คือตัวปลอมมันเป็นคนไม่ดีทำไมถึงเลือกสนับสนุนมันล่ะ ซึ่งชากะก็ได้อธิบายเหตุผลไว้ว่าทุกสิ่งล้วนอนัตตา ไม่มีสิ่งใดที่จีรังยั่งยืน แม้แต่คำว่าดีชั่วก็ล้วนแต่เป็นมนุษย์ที่กำหนดให้ดีหรือชั่ว อันนี้ผมไม่ได้มั่วนะชากะอธิบายไว้อย่างนี้จริงๆครับลองไปอ่านดูได้ใน saintseiya เล่มสิบ ซึ่งในมุมมองของชากะเนี่ยเขามองว่าซากะเนื้อแท้แล้วเป็นคนดี จึงยอมรับเคียวโกคนนี้แล้วก็ยอมทำตามคำสั่งแต่โดยดี ซึ่งตัวเวอร์โกชากะเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นผู้ฝึกตนครับยังไม่ถึงขั้นรู้แจ้งนะการคิดวิเคราะห์แยกแยะอาจจะยังผิดพลาดได้นะครับเมื่อได้ต่อสู้กับฟีนิกซ์อิคิอิคิยอมสละชีพระเบิดคอสโมลากชากะไปตายด้วยกันอีกมิติหนึ่งซึ่งการโจมตีสละชีพของอิคิเนี่ยเอาเข้าจริงๆแล้วมันไม่สามารถทำอะไรชากะได้เลยครับ แต่นั่นก็ทำให้ชากะได้เห็นความรักในพวกพ้องความตั้งใจที่จะปกป้องเทพีอาเทนานั่นทำให้ชากะปรับมุมมองความคิดและเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ เลือกที่จะกลับมาภักดีต่อเทพีอาเทนาและหลังจากนั้นก็อย่างที่เห็นครับว่าชากะทุ่มเทเพื่ออาเทนาขนาดไหนสุดท้ายก็บรรลุพลังขั้นสูงอารยาชิกิหรือเอเซนสัมผัสที่แปดสละกายหยาบถอดจิตลงไปที่นรกแล้วก็พาองค์อาเทนาบุกเดียวไปหาฮาเดสด้วยตัวคนเดียวเลยครับผลงานระดับนี้ก็น่าจะยกให้เวอร์โกชากะเป็น goldsaint ที่เก่งที่สุดได้หรือเปล่าผ่านมากี่ปีกี่ปีก็ยังเถียงกันไม่จบครับว่าชากะกับซากะใครเก่งกว่ากันเอาเป็นว่าผมขอให้ข้อมูลว่าสองคนนี้เนี่ยเคยสู้กันแล้วนะครับ เอาล่ะครับสุดท้ายมาพูดคุยกันหน่อยดีกว่าพูดถึง goldsaint เวอร์โกชากะก็เป็นตัวละครที่หลายๆคนชื่นชอบมากนะครับงั้นบอกให้เรารู้หน่อยสิว่าคุณชื่นชอบตรงจุดไหนของเวอร์โกชากะอาจจะไม่ใช่เพราะเกิดราศีกันย์ใช่ไหมตัวผมเองก็ไม่ได้เกิดราศีกันย์นะแต่ชอบเวอร์โกชากะมากเพราะอะไรนะเอาล่ะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนดูอนิเมะให้สนุกสวัสดีครับ